เบื้องต้นเรืร่องก็เฉพาะทีวีสีกัลมังโกนั้นขับตัวลากไปเดซี่กัลมังโกเฉพาะมุ้งตานะมาบ,บีมซานีที่รูดิมิวชามชนนามุ้งช่วยนี่เซนิเพ่มีจินานนิจจันัยก่อนตั้งแต่สมานา,า,า,นานนเร่ยามเพียงกองมฉันก็บริสุทธิ์ขับวันมิสิงไปอ้นพุงเพ่ไปพงตัดเอ็มจ๋อบริสุทธิ์มิสิงเพ่ครั้งสโป,ปรกลโน่นำตือกดง่ายเร่ยามเอามุ้งกันมีว่าเดชตั้งคู่ละมันก้าสาวดูลาว,วัานครูซาจันน์น่าทศาวายลัม ISP မှာမဟုတ်ဆုနိုင်မွန်မိုမရိကပါစင်ကတ်ပြောေကောဒီစမတ်တာမလီယအရှင်ရရင် Learning <IS> me princess re ရ <c> တဲ့နာဖြန်စားဖက်မောတမစညာလာ रे ညှင်းဖြန်ကုံးချင်းကို please <oughs> sup carbon missing we on phung phe by phong ta dai mjo please sup missing phe krang spro coloram <oughs> tu shkut ngai re စတဲ့မွာနေပကတိစိနေတခြားရလဲ ᱥᱟᱛᱮᱢ ᱫᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱵᱚᱠᱟᱱ ᱧᱮᱜᱚ ᱫᱤᱭᱟᱹ ᱯᱮᱢᱤ ᱛᱚᱛᱚ ᱩᱯᱷᱩᱝ ᱫᱤᱭᱟᱹ ᱨᱟᱢᱤ ᱯᱚᱯᱚ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱨᱟᱠᱷᱩᱢᱩᱠ ᱢᱟᱡᱤᱱᱮ ᱜᱚ ᱩᱢᱩᱡᱟᱭ ᱧᱮᱢᱯᱮᱱᱛᱟᱯᱟ ᱟᱢᱭᱚᱛᱟ ᱠᱟᱜᱣᱮᱭᱤ ᱱᱮ ᱞᱚᱝᱪᱷᱚᱭ ᱠᱟᱱᱥᱤ ᱜᱚ ᱢᱟᱞᱤᱥᱚᱯ ᱠᱷᱟ ᱢᱟᱫᱤᱢᱟᱥᱤᱝ ᱣᱟᱭᱚᱱ ᱯᱷᱩᱢᱯᱷᱮ ᱯᱟᱭ ᱯᱷᱚᱝᱛᱮ ᱫᱟᱫᱟᱭᱞᱟᱢ ᱱᱚᱢᱵᱟᱥᱛᱟ ᱠᱷᱩᱢᱥᱟᱭᱟᱥᱱᱤ ᱱᱫᱟᱣᱟᱭ ᱯᱮᱱᱛᱟᱱᱜᱚ ᱛᱟᱢᱩᱫᱩᱱᱫᱟᱭ ᱨᱟᱭᱱᱟ ᱚᱜᱟᱥᱛ กมดีกมชินีเพพระพระกปดตาไวเร็วแทะคิงของคุณมึงงานิงจุลไสตาสมชิลเงยาชนี่ก็ไต่กองสี่เพ็สปรยก็เร็วไต่กองสี่เพ็ดเกรนส์สเปรยชิ่งคิงคองคุณมลินิงเอเบรสตาคุณมลียาชนีมีสุขขะวันมืสิงไวออนพงเพ็ดพองเดดตาไวมุงเรกกังสี่เพ็สปรยก็ไอพังในงานวันลงโชวยเนี่ยอีชันไตกมเชนงูเมียงเพ็ดไกลก็มุงเร็วไต่ซ้อนเอียงไลไอพังสงงานไอกมเชนอุปงแทกกมดีนี่เพ็ไว้พอหนึ่งทันตาไวเร็ देमᱡᱚ ᱯᱷᱮᱱᱫᱟᱯᱟ ᱱᱟᱭᱱᱟ ᱱᱚᱞᱚᱝ ᱪᱷᱚᱝᱤᱭᱮ ᱱᱮ ᱮ ᱪᱷᱟᱱᱛᱟᱭᱮ ᱠᱚᱢᱤᱥᱚᱱ ᱜᱚᱭ ᱢᱤᱧᱯᱷᱮ ᱠᱞᱟᱭᱮ ᱯᱷᱟᱝ ᱢᱟᱞᱤᱡᱚᱯ ᱠᱷᱟᱣᱟᱱ ᱢᱟᱥᱮᱝ ᱵᱚᱭᱚᱱᱟᱭ ᱯᱷᱩᱝᱯᱷᱮ ᱯᱟᱭᱯᱷᱚ ᱱᱤᱝᱛᱷᱟᱱᱛᱟᱛᱮᱨᱮ ᱛᱟᱭ ᱵᱚᱭᱚᱱ ᱯᱷᱩᱝᱟ ᱱᱤᱝ ᱵᱚᱜᱚ ᱥᱚᱱᱤᱝ ᱠᱷᱤᱝᱢᱟᱝ ᱢᱟᱠᱟᱢ ᱛᱟᱯᱟ ᱱᱤᱝᱛᱟᱣ ᱠᱷᱤᱝᱢᱟᱝ ᱨᱮᱱᱟ ᱪᱤᱝᱯᱷᱚᱢᱩᱝᱟ ᱢᱷᱨᱟᱝᱥᱩᱛ ᱨᱮ ᱠᱷᱤᱝᱢᱟᱝ ᱜᱚ ᱱᱤᱝᱛᱟᱣ ᱱᱤᱝᱵᱚᱨᱮ ᱯᱷ কুমিন মরে গবা না মিওয়া কোম্পানি রে SPIC Yunnan International Power Investment SPIC YNA ওয়ান পং থে পং না মগাম Bung নি মসিnga মটু সক্সকন মগাম Bung নি দাতপা চি থে মুং শুওয়া তুৎ খাই মগাম Bung নি ফে কল লরা না রেলাম চেই রুয়াই SPIC YN গো মলিজব মসিং ফে নান Khrangspro wide আনথা সাংলম ওয়াই মিওয়া আসুয়া মটু আই লেসিত আ যিনি ম্যৌনাম কোঅপারেশন CPI ফে মিন গলাই কাওয়াই SPIC কোম্পানি বুনা রে แต่หนเมยาร์าก็มาีศบขามาดิมสิงแผจะครึงเก้าไรมาจอมีพระบวันอิกุลลดทำขานรวยเรื่อยล้ำอค้างยาซิงเงียนแผ่นหนึ่งบ่อปรชมมจิเมย์อาอะไรก็ส่ววเร่แต่พังแต่หนิอโกสตาร์ชมเด็กก็มาลีศบขาวันมาสิงเชะกักามาสิงเกาแพลม่ว่าเทะป้องกลัวไงลำอค้งอาซิงเงียนแผ่นหนึ่งบ่อก็สนสปรอวเร่แล้วว่าใช้เครื่องของคุณมาลีนิงชินิงกางทาก็มาลีศบขามาดิมแพลชงได้เยอได้โซ่สตังทัชษิณิมนาโกกับสาวนาำมือ มีวันนี้จะครูไม่ลำนี้ง่ายง่านะจึงพอมุ่งมีเพียงคอามเชื่เคียงมังตะจุสลังเขตถึงนั้นก็มันจึนั้นยูสจานเดดสุนไทยวายไซเรมลิศมาเสงเป็ครั้งสเปโรนามาดูก็ตรียมกำสลังตั้ช่วยหลักทักเคียงคงกลุนิงก่อนผังวายเร่เนี่ยมามงคนมีว่าทีสตาร์จูลมันก้าซอลดอลล่วันครูซาจันนะทศาว่าอิลัมไอเอสบีเนี่ยมากัสุนัย တနင်္ကန်ကဘဏ်ကငွေငါးလဲဝယ်ဆိုင်ထားချကူလ်မန်မိမမုန်နံဂိုမီဝါမုန်တဲ့ကာဆာသောဆိုင်ချအမေရိကန်ဒေါ်လာ1,500ကျန်ငါဝိုင်လာညွန်ဘာချတာကူကရရှင်ိအန်တောက်တိုင်းအက်စ်ဗီမြန်မာအန်တောက်လေကာကောနာချေလိုဝိုင် January 7th kon satim bahtal mantosa wai American dollar 1 kusa khumli minu ngai gasau yon go chung paw mungte samung na gasau gruai kenara kona real am sunai dai jpan go shong de kin kon khumli ning na che shim do yang dola 1 lesa yomwai lam sunai yomai rai chim ngang ring kam mai ai gasau madi shtol lam phe myaw mon dan kon tam doai reme jo myama mon dan go gasau thuai lam graw lo wa mae phe mung tam dun dai re ยาเดินจากมุงจงพอมุงช่งงางกาสิม b ร a s ามุงกินราเรย์ u w s a ER อุขังกินราไม,ายยม,ายมา่ยุ่นไม่เบาเท NDI อุขังกินราไม่ยอมมุกลงนี้ชามงุงแต่ในอุณนตนโตเตก้าซาวตบังคนาละชะจัดกล่วไว้เพื่อมูลไวยลำดาวเลยกาชัลงลมเอร์ เม,มื่้ามใจมงุงใต่ผังดีอำนาจเจ้ามากลุ่มกรรไกรเชคชิงกินอุปงลำชะครามจีเอลังกราโลว่าไมัยเช็มุงตันเลยความ,าม,น,ามานีชาท้ายสนเรียอจึงขู่มุงดันนิมงข้าสาวทูชอทอศายลำนิเพขยักตอนพระนามจือชี้แจว่าเพ่มุงตามดันได้เร็ ในงานกาสรอยแหงเอเจนซี่อันยีอาชันชะมุงการก้าวถึงวัยลำชะมีมาเมืงดันโกมาต้งชังร่ำมยคุณนองาง่ายไรน่ามันเองขึ้กงคุมลิงอันยีาชันชะมุงกันก้าวถึงช่วงวัยลำชะมีว่ามืงดันโกซาลำสตดทงกลุชมยิงง่ายเชะนับปลาง่ายกาะสับง่ายไรน่ามีมามุงดันโกสาลำสตังชีกรุ่มเฉนับปลายควงฉราเกะง่ายเรเพมุงตามเดินได้รอขึกงคุมงานอันยีาชตัคุลแมนมีว่ามุงดันเดไม่กันมุงดันน่ะก้าวถึงทวบ่าง ต่เมันมึงอาคิงคงจันกนะซาลัมสุางเมงชิมซุมแต่นมัองคองเองคิงบัสต์กมีมามืงแันกนะชอบังเอรีเป็มืงเจลุไว้ฉันสิงเต้สิงดอยังก็ในนิงมีนารส์ตากันมาสตาลมันขาสาวทัวรอส์ตังต่นันเรื่องเรองยมวัยรุ่มีสตาเทจุนสตานิชะทอศายล้ำกราโลวายเพอไอ้สปีมยามาอันดเลยกาชะตามดันได้เร็วฉันราไมุ่ังนี้ก็บ่เมืองไทยฉันร้องเพียนดังแก่ยี่ ဘာပီသွေးစီညညရေးတမတော် UWSA မြို့သားဒီမိုကရက်တဲမဟာမိတ်တမတော် NDAN နေတဲ့မြဝကွန်ပဏီနေရခံဥခောင်းသားရေကျိုကိအမလီဖဲမြဝအစိုးရကိုကီကွန်ကုမကနေအတို့ပါသတာထုံတဲ့ကံအိတ်စ်ခရမိုင်လမ်လငိုင်းမီမငိုင်းရှာဖိုင်ဖော်ရရိုက်ချက်မြဝမုံထက်ကာဆောက်ထောရှလာရေလမ်ရုံငိုင်းအတန်ချက်အတန်ခရကရလမ်တော့လေကချလောမယ်ရယ် लुजिनाम लिजोब्लम लमंग जुबम रेम काउना म्यानफन गेन निथा बिलत काथे अंगुनी फे वोंगबोंगलांग थो अखंग स्क्रिप्ट दा जिंगयांग रेलांग लिजोब्लम उनसाम रेना किंगराम सानीगो चनाई नमंग जुबम रिया लथा मरेनी रेंगाई मलिजोब तांग फ्रे औमिन दा जोन रे किंगराम सानीगो बिलत काथे अंगु दै कुनराइनी फे राइ ड्रम थो अखंग लुसियाथे गुबु मंगा लछा रेयांग पुकमिथा लपखिंग मुसुम चो राइशांगा बिलत का पुक मंगा लथा रेयांग मुंग 아이존차조라이람밀리솝람상아긴람사나이미치나뉴스채널에손아이야고용벨라이스구나로엘리체버고나레빌랏카테고랜고로로톰메파나꾼고언제대샹가고네로로토아캉무응루에레테다카플룽라이니레프리라이니토슬라이양뭉쿰프로조라이렐람나체루아이 ยิ่เพียงกรมช่นก็ลำเรนิงทอนลมุงสุดเรกตากิงและคงตอนด้านนาบุคคโมดอนิเพ็กุมเพรทายช่างก็ชิกลวยทักขันน่จะไปรับนี้และจากนา้นก็ล่งง่ายก่งนี่เร่ต่ว่าสายอุตบาสตาคุมสุมยักนีกรมีสุดตั้งเพื่ก่ดูเชียงน่ะลมุงสุกเก่งก็ต้งให้มีเพียมานี่ก็มิเนนก็ปิเอาลงใหโมดอนิเพ็ไปทางชิงห์ในลำกลัวไวเร่แต่พังโนมบาสตาชกุมยักนี่ก็ลำไปพอย่าวเร่ จำพ่อมุ่งทนายเมริกากต็ตต้องนอกูจวงวังนยาเพียงยันมุ้งชวนีก็ามาชางสัตได้สุนวันเดทุ่มตขามขับนำดูกรุ่มกะเทารักดอนหงายเร่ทนายเมริกาทุกองหลังเพียงยันถิงกม,ญญมจะขี่จานามดูลูกกาชราลุดาซสารเจย,ย่าเจนจุคราอันดันลูกับเชี่ยมิจูกรุ่มกะทาร่างไอเพยยสุนัย ไปนะเพียงยนียากงาง่ายจะบังกะตานาดุมตานิมุงเชนซาวาไซเมโจงานามจูมียักครุ่งงายเพ่จะบางฤทธิขมโกสุน,นัยเพียงนมุงชว่วยนีทศศิษงานาชราโกมิวเถนีจะไปไรเจมละโมกบาเตพพต้นไดจงนิเชลุยลีสามาเตเมโจแต่มันก็เดลูสังจงลงไงมุงกับนามจูร่างงายเพะสุน,นัยทุกองหลักนาเตลูมุกาชราเพะเพียงนนิเชพุงกอนจอมริจาไรานาะจุนาชนิชัทศศิษง,งานลูนามจูมีมักาตายเพะเชล่อเย တနိုင်းအာစီနုကိုちょងဝေါင္ချ၊ယာချန်ပြေယံချင်းကိုမစရှိမလီမရှာမရိုင်း၊မစုံစကလို့ရှိချန်နောငမငိုင်းရိုင်းနာဂေါကောကင်နာဒေးစွန်ကလောလက်ဝါမဆိုင်လမ်ချေလဝိုင်ဒေကင်နာမရှာနီကိုခင်ကုန်းရှိမစတ်နင်းနာမချနာမချောအောင်လတ်မရေးဒေနာကိုယန်ဝိုင်နီရေမအဲရဲမွန်မုံမရကပါဇင်ကစတ်ပွဲကိုဒီစမာရှတာမနီယအရှင်ရိုင်ရံဒန်နင်းမီပရင့်စဲရဲ อยากต่น่ะพยันะแม่มูตามต้นยาอะไรกษัตริย์เพื่อจะเรียนมีเพื่อนายตุ๊กตามันโมกษัตริย์มันซึมเชียเวจแมาตุกบุญเลยจะงานดึงยางเรจึงพบมุ่งกับนับละครมเรกบ้าไรเงายมันโมมเรกบ้านะยมพยัญับสระนีแพ้วนป้อมุ่งนั่งลองพยัญับแกเอปอมพงพงนี้ก่อนเลวใส่ขิงของคุณบุญหนิงตุ๊กตาสตามริยาชนีก่อนแทนมันพอชิมกษัตรไว้เร่มันโมกษัตริย์เพื่อนมีดรามนาไอตันชะมเรกบ้าปูมสมก็นับปงละครแพ้แกเอป้อมพองพงนี้จุ่มคัง အင်းနမ်တာထုမ်ဖန်ကွန်ကိုနင်ဖန်ဒမကာကွန်ဖျမစင်းလက်ချလနာဘိုက်ကလိုဝိုင်ဖဲမူလူဝဲလမ်ဒုကဘနိုဘူကယာတက်နာဂါလမ်ဖျမစာတဲ့ဆန့်နာမစ်နာနျူးစတန်နဲဒယာနာစွန်စနိုင်း 这种路别讲的嘞，呃，夜幕几点几点的，哎，你对嘛都包。这种人啊，有他在几点的还是求的，对吧？夜幕几点，有他没家的，他被工人呢送他来来上班的。呃，那么这种路怎样买车？方便？人家有他的，人家的公路就是说，送回来不上班哦。这种路嘞，再开慢慢嘞，动开的嘛，再不会问你的，你他去办的。 ย่าเตนทมงมีพันทับกอบุงลำตรองลังนักบานีกำนากาลัมเทปฉันมันช่วยมสางาตัวเร่ชฉวนปมุนันฉลพันทับเกียรเอมุงหนึ่งขับเกษตรป่วยนิสกูชังตัวเร่เกษตรป่วยทักเกียเอผมพงนี่ก่อนมันมอมเรกบากตานาฉลาลมลงแพะองุณมีอะไรน่ะฉาลังไงพังลังไงเกษตรจิงลาลูไวเร่เมียมพันทับกอกาลัคูมตุ้มไข่งามันน่บุงนี่ก่อนจะขัดยัยมลุมชาลังนักบาลานีแพะมาดงกำพ่านน่นึ่งขับงายมุงเร่ มรีกบาจิงก so, the ์สับเพื่อเอตนตสต้าครัวพรานวันตเรียอเลวาเซมัจต้าท่สกายนังนงกบ้ามจอไปก็กับไปบุงลีนิกโลลูนามตุงานนาเมียนพันกรมเชงกับคัดจังริงอันตัววเร่ทีไอโอคอนมงเอปรสต้าพรอลคงกอนเอปรคุณละคงยาชนิดตุกชากับคัดจังสิงอารมณอันตัววนากับขัดจังริงอมณ์ิตรคุณลําเนเพะเมียนพันตับคุณนั้นขันสาราในเรเพออันตัวมุงเร่แต่เอเนท่ามันมุมรีกบ้ากาลันมาจันนี้ซิเมย์จอนเรวายเร่ทิมกับขัดจังก ကသပွင်နီပိုင်ပင်ဝိုင်ရေတိုင်ဖ ாங்க လေးဝါဆိုင်ကျူလာစတာရှိစနေညာရှင်နီမန္တလေးကွန်ချုံဖောမှုင္ဒေဆံဖောတဲ့ဖျန်ကွန်ဇတ်နမ်ဒူလုံဝိုင်မြန်ဖျန်တပ်ကောအက္ခစတာလင္းရရှိနီဝမ်မုံရေကဘာတဲ့ဒူဆောင်ဝိုင်ရိုင်းနာတေယာဖ ாங்க မြန်ဖျန်တပ်မကါမှုင္ဖျန်မဆာစချဝါနခဲအေပုံဖုံဖုံနီကစတ်စိင္ဒိုင်တပ်နီဒေဖျန်ကွန်ထူအီလမ်နီငါဝိုင်ရေ ยังเป็นดับกรมชางกุญลโลเทและกอลัมพูทูสตูไดมบุงลีลังนากระบาตรงนี้แพ้ใจลังนาและจะลันากับกษัตริย์แต่ทกษัตริย์ปวยนี้ไปและจะวายมึงเร่มันมอกษัตริย์ปวยมันเคียร์เพีงพมพมนีก่อนมันมอพรีกังดับคิงส์น็ตกรุชางกาบุงดับอเมอยากดับอามาตะมสมศักดิ์ครุชิกรุคาลัยยังศักดิ์สมชิกรุ การโต้ไลกัสรื่จงก็ตัดสครัดงเหมือนเพียงดับพริกังดับคิงเมื่อใช้ม่ีแทะพอนเมริกาบาอัศร์ลบหลงเผชิญมดุลวัยแร่เฟรดิมอกัสตาบัลลังค์เทะสัปติบาอสตาบัลลังค์ลิบันไดดับนี้านะอันยกตับอามัดับมสมสักครุชิครูพริกังดับขิงมื่อใช้ไม่ดีแทะคาลายัของซาสมชิครูดับนีเผนเหมือนเพียงดับนีใบซิงลาลวัยแร่แก่เอฟบอมพมพงนี้ก็คือสัตว์วัยเลโดตาเมื่ออจันนายพังมีสตาคุณยชนิทะมันมอมเม คองแพะกับจะขัดเกาลว a ช่างก็เอากรสตาบัลคองแต่บัดมีละมันทะมุงยิ่งเพนตับอาจรุงกลุ้แผลจะเท่นเกาลวยเร็มันม่วเรกบาดแผลเดียะอาจจะนากาลังสาดเสียงนาแับเชินี้ใบจิงไงก็งานิงย่งเรลลัมกษตรป่วยเทนี้จะเป็นฉลาดไงสุดน้ายกนาเชื่อวายมันม่วงกินรำเชาญนี้ก็มันม่งเรียกบากษัตรย์ไวยปีนัยพังเรียกบาก็อินชิมเซมจ่อชิมเอชราพระพระเดพรองกวยันงานทิงย่งแรงงามเอร์ ไปวานาเยงอจารกวัวม <accurately S 2> ีไว้แต <ics> ่ที่มุงตุ่มด้านหนึ่งว่ามาแช่แตก็เลยเชื่อรูว่านางโง่พระมงได้ก็เลยง่ะเออู่ว่านางจังกวัวมีอยู่ใครเรยไรอะมันม่วเรกบ้าก็มัสสัดคนละไงเพียนมาเสงอยู่เรื่องเกี่ยจอสักกะคนละไงแล้วก็ลำดับดุงมลิชิสเนตละไซคนละไงของสายสมชิกุแทของไซสมชิสเนตชังกาอเมญกดับดุงละไงพิกังดับมทุสมาคายดับเพียนรุงไรดับพังลำกลุมชิงโตดับ พยนอินเจเนียดับใจสีดับนิ่งอายมุงเร่มันมองสับเว่กว่าลูก้ามกระดับนี้พียนทูกษัตรบไอ้มาสาเร่มจ่อกระสับเว่เหล่าตัวนกกลุนาะไรงั้นนะจึงพบมุ่งมาสารสกุลข้าจางอายมาสาลไงก็แล้วว่าใช้สัปติมบาศตาชักมิจินันิวสจันเนเดสุนไทยเลยวาย่เสร้มิจินันยูสจันเนียทีวีชีกาดมังเพขับนัดง่ายนึกว่าผู้น้องนิยไม่เบียวข้างมุงจางานหน่งก้าโล